คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้จะมาชวนหาความสุขแบบง่ายๆนะ ในชีวิตประจำวันนะ เพราะว่าทุกวันนี้เราเจอแต่ปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับ ปัญหาของการใช้ชีวิต ปัญหาจากสถานการณ์รอบๆตัวที่มันไม่ได้เป็นใจสักเท่าไหร่ ทำให้เราเนี่ยนั่งแก้ปัญหาแก้ปัญหาในแต่ละวันเนี่ยจนหมดเวลาไม่มีเวลากับความสุขนะครับ ความสุขที่เราไม่มีเวลาเนี่ยผมกำลังหมายถึงอย่างเช่น การมีทริปท่องเที่ยวสักทริปหนึ่งหรือว่าการได้ใช้เวลาไปกับงานอดิเรกนะฮะ ซึ่งบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันหรือว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างการดูหนังฟังเพลงปลูกต้นไม้นะครับ พอมันไม่มีเวลาทำอะไรแบบนี้มันก็เลยเจอแต่ช่วงเวลาที่มีแต่ความลำบากลำบนเนาะ เป็นความทุกข์ เป็นเสียงบ่น เป็นอะไรต่างๆ ที่เราเอามาแลกเปลี่ยนกันในแต่ละวันเนี่ย ถ้าลองนึกดูนะ เราคุยกับเพื่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะคุยยังไง คุยเรื่องความสุข หรือคุยเรื่องความยากลำบาก ผมว่าส่วนใหญ่ก็เลือกเล่าเรื่องความลำบากแหละ เพราะต่างคนต่างก็เหมือนกับ อ่า ตบบ่ากัน แล้วก็ว่าเออ สู้ต่อไปนะพวกเรา อะไรอย่างนี้ ดังนั้นผมก็เลยจะมาชวนครับ ชวนให้เราลองสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆในแต่ละวันเนี่ยมันมีความสุขแฝงอยู่เนาะ มันมีความแบบน่าดีใจอ่ะ เป็นแบบอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ แต่ว่ามันสร้างความสนุกความฟินความสุขให้กับเราได้นะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน แล้วลองดูนะครับว่าเราเจออะไรแบบนี้ในชีวิตประจำวันบ้างไหม ยกตัวอย่างเช่นนะ วันก่อนผมกำลังจะกลับบ้านจากที่ทำงาน แล้วก็หันไปเห็นวิวหน้าต่างออฟฟิศมันเป็นวิวพระอาทิตย์กำลังตกนะ แล้วพระอาทิตย์เนี่ยกลมมากเลยนะ กลมแบบส้มๆเลย แล้วก็สีสวยมาก คือท้องฟ้าเหมือนสีแบบสีชาดำเย็นอะ สีชาเย็น สีแบบน้ำตาลน้ำตาลไล่เฉดอะไรเงี้ย คือสวยอะ แล้วก็ผมก็เลยหยุดยืนดูสักพักหนึ่ง โดยที่ยังไม่ได้รีบไปไหนนะ แล้วก็เอากล้องอะถ่ายรูปไว้กล้องมือถือนะครับ ก็คือมันเป็นภาพที่สวยอะนะ ซึ่งมันอยู่ตรงหน้าต่างในวันที่เรานั่งทำงานปกตินี่แหละ เราเคยเห็นไหมครับ เราเคยเห็นวิว เราเคยเห็นบรรยากาศอะไรแบบที่ผมเห็นไหม แล้วเราทำยังไงกับมัน เราแค่เดินผ่าน หรือเราหยุดดูมัน แล้วก็ชมมันว่าเออมันสวยดีนะ อะไรอย่างเงี้ย จะถ่ายรูปเอามาโพสต์ต่อแล้วก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่ง ผมสั่งกาแฟ ผมสั่งกาแฟอยากได้กาแฟหวานน้อย แต่ลืมบอกไง ลืมบอก บาริสต้า ผมก็ลุ้นว่า เอ้ย กาแฟที่เขาทำเนี่ยมันจะหวานน้อยหรือเปล่านะครับ คือเขาก็ไม่ได้ถามด้วยแหละ สุดท้ายผมได้กาแฟมาแล้วผมก็ลองดื่มดู เออ มันไม่หวานนะฮะ มันเป็นความบังเอิญที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการน่ะ และผมก็ enjoy กับกาแฟแก้วนั้น เราเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมที่แบบเหมือน อะไรรอบๆตัวมันมันดันบังเอิญมาทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการนะครับโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้นึกถึงหรือว่าลืมที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองอะแต่มันเกิดขึ้นมาจากรอบๆตัวเราแล้วเราก็สัมผัสได้แล้วเราก็รู้สึกมีความสุขอะเราจำความสุขพวกนี้ได้ไหมหรือในเวลาที่มันเกิดเนี่ยเราโฟกัสกับมันแค่ไหน หรือเราจมกับทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งวันจนลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ หรืออีกตัวอย่างนึงอะ เอ่อวันเนี้ยไม่รู้ยังไงผม รู้สึกว่าฝนมันจะตกผมก็เลยเอา ร่มที่ไม่ได้คิดว่าจะพกนะปกติไม่ได้พกร่มใส่ไว้ในเป้ด้วยแล้วผมก็ออกไป ตอน สายๆเช้าๆเนี่ยโหแดดร้อนมาก ฝนไม่ตกแน่ๆ ตอนเย็นตกเฉยเลยนะครับบ่ายๆครึ้มแล้วก็ตกตู้มมาเลยนะฮะ ทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะต้องติดฝนกันหมดยกเว้นผมซึ่งผมมีร่มนะก็กางร่มเดินแล้วก็แบบ บนพื้นที่เฉอะแฉะบนฝนที่ตกกระหน่ำเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมคือคนเดียวที่เอาชนะดินฟ้าอากาศได้อะไรเงี้ยก็เป็นความสุขในการเดินตากฝนกางร่มตากฝนกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะครับทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะบอกว่าทุกๆคนมี เหตุการณ์แบบนี้ทุกวันเสมอนะครับ มีโมเมนต์ดีๆแบบนี้เสมอ ทำไมเราถึงไม่ลอง โฟกัสตรงนั้นแล้วสร้าง สร้างความรู้สึกดีให้กับตัวเองอะครับทำไมเราถึงพยายาม นึกถึงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันพอมีใครถามว่าวันนี้เรามีความสุขแค่ไหนเราก็ไปไปพูดถึงเรื่องความทุกข์เรื่องของอะไรที่มันแย่ๆที่เราเจอในวันนั้นแชร์ความทุกข์กันไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ลองแบบว่าเฮ้ยวันนี้เจ๋งว่ะวันนี้เรา สั่งกาแฟแต่ลืมบอกว่าไม่หวานกาแฟมันก็ไม่หวานเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เราไปยืนรอรถเมล์แล้วปรากฏว่า ไม่ต้องใช้เวลานานเลยรถเมล์มาพอดีอะไรเงี้ยเฮ้ยเจ๋งบังเอิญจริงๆเลยวันนี้ก็เลยถึงออฟฟิศเร็วอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับมันมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับทำความสุขให้เป็นเรื่องใหญ่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบเรื่อง เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในระหว่างวันไม่ใช่เหตุการณ์สำคัญอะไรแต่เชื่อผมเถอะว่าถ้าเราทำเรื่องแบบนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความแจ่มใสมากขึ้นให้เราเนี่ยไม่จมปลักอยู่แต่ความลำบากยากแค้นทุกเข็นต่างๆที่เราเจอที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เอาโมเมนต์ความสุขเล็กๆตรงนี้มาช่วยให้จิตใจของเราเนี่ย ชุ่มชื่นนะครับจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปกันดีกว่าเพราะฉะนั้นนี่คือสุขที่ทุกคนสร้างได้ครับเป็นสุขที่ทุกคนมีอยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะหลงลืมกันไปวันนี้ก็เลยมาชวนย้อนระลึกไปตามหาความสุขกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการ มีชีวิตกันต่อไปนะครับผมเอาละแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังใน ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับสวัสดีครับ